ก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทุกๆท่านนะคะ ขอสวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบ น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ มาถ่ายให้แม่แม่รับชมค่ะ อันนี้น้องบุญมีนะคะ ก็ขอสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาค่ะ คุณยายก็ลืมหมดแล้วไม่ได้ลง YouTube นานแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ชื่อบุญมีค่ะ กินอย่างอร่อยเลย น้องบุญมีก็สบายดีเป็นปกติแล้วนะคะ นี่ก็ให้ดูน้องถุงเงินนะคะ น้องถุงเงิน วันนั้นก็เหนื่อยล้า อากาศร้อนมาก วันนี้ก็หายปกติแล้วนะคะ คุณหมอมาฉีดยาให้สองเข็ม ก็ขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ ที่มาดูแลน้องถุงเงินน้องบุญมีค่ะ กินเยอะ กินทั้งหญ้า กินทั้งต้นสับปะรดนะคะ ยายควานกับตาควานก็ไปเกี่ยวเช้าเย็น กินไม่เต็มท้องสักที <laughs> กินทิ้งขว้างเลยถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินมาสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว มาลูกมา กระตุกโซ่อยากไปละ อยากไปละ อยู่เฉยๆไม่ค่อยเป็นหวัดดีก่อนเร็ว สวยๆลูกสวยๆ thank you ก่อนเร็ว ถุงเงินลืมแล้วเหรอลูก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย วันนี้ทำไมก้มน้อยจังเลยลูก ก้มน้อยจังเลย เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม สวัสดีสวยๆ ถุงเงิน สวัสดีสวยๆลูก สวัสดีค่ะ โอ้ อ่อนโยนจังเลยวันนี้ ให้แม่ๆดูนะคะ อันนี้ก็ โยกไปโยกมาอารมณ์ดีแล้วค่ะ ไม่สบายไปสองวัน คุณหมอก็มาให้ยาเรียบร้อยแล้ว เป็นยาบำรุงแล้วก็ยาแก้ปวด คลายกล้ามเนื้อนะคะ นี่ธรรมชาติของเขาจะโยกไปโยกมาถุงเงิน ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ติดตามน้องถุงเงินน้องบุญมีมานะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะสะสะสมสมทบทุนไปซื้อต้นสับปะรดแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ อันนี้คุณยายก็มาให้ดู สองสาว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แขกก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่ ไม่ค่อยมีนั่งช้างนะคะ สองสาวก็มา standby อยู่ทุกวันค่ะ บางวันก็ได้รับลูกค้ามั่งบางวันก็ไม่ได้รับลูกค้านะคะ ก็ยังไม่มีเงินเดือนกินเหมือนเดิมค่ะ พอดีเฒ่าแก่เขาก็ช่วยค่าอาหารมานะคะ ก็ขอขอบคุณ เฒ่าแก่มากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจให้น้องถุงเงินน้องบุญมีทุกๆเดือนเลยค่ะ แต่ยังก็ยังไม่ให้เงินเดือนนะคะ พอช่วยค่าอาหาร ค่าต้นสับปะรดมั่ง ถ้าแขกเยอะเมื่อไหร่ก็จะมีเงินเดือนกินปกตินะคะ ตอนนี้ก็ ยังตกงานเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็น้องบุญมีนะคะ อยู่ที่ปราสาทสัจธรรมค่ะ ปราสาทสัจธรรมอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่พัทยาค่ะ สองสาวก็ มาอยู่ตรงนี้ทุกวันค่ะ บางครั้งก็ ลงมาประมาณสิบโมงกว่า อาบน้ำคุณยายคุณตามาจากเกี่ยวหญ้าก็มาอาบน้ำให้ช้าง กินข้าวเสร็จเรียบร้อยประมาณสิบโมงก็ลงมา standby อยู่ด้านล่างนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ติดตามน้องมาตลอด วันนี้คุณยายก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยลงใหม่ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าเนาะลืมหมดแล้วต้องขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ